สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกับ Nine Entertain ครับวันเสาร์ช่วงเที่ยงครึ่งแบบนี้นะฮะกับผมเทมสุภกิจนะครับต้องบอกว่าเรายังคงเกาะติดกับสถานการณ์ในการค้นหาแตงโมนิดาหรือว่าแตงโมภัทรธิดานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามีข้อมูลมาอัปเดตล่าสุดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงมากๆเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยโควิดนะฮะทำให้วงการบันเทิงของเราเนี่ยมีนักแสดงมีพิธีกรมีดาราเนี่ยติดนับสิบเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการบันเทิงอย่างอาต้อยเศรษฐาครับ
วงการบันเทิงสุดเศร้าเมื่อมะเร็งร้ายคร่าชีวิตศิลปินแห่งชาติ ผู้เป็นดั่งปูชนียบุคคลของวงการ ต้อยเศรษฐาศิระฉายาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งลูกสาวคนเดียวอีฟพุทธธิดายอมรับไร้สัญญาณเตือน แม้ช่วง สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมาคุณพ่อจะทานอาหารได้น้อย แต่ก็อยู่ในการรักษาแบบประคับประคองมาโดยตลอด และการเข้าโรงพยาบาลครั้งหลังสุดก็เพียงไปตามนัดของแพทย์ แต่กลับตรวจพบว่าค่าต่างๆในร่างกายคุณพ่อผิดปกติ จนไม่อาจยื้อชีวิตไว้ได้ค่ะ
เราไม่รู้ว่าข้างในเขาคือเขาเขาก็คงคงเหนื่อยมากแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควรนะคะ นอกจากพ่อเองอ่ะคุณแม่ก็ค่อนข้าง เหนื่อยพ่อไม่กินแม่ก็ไม่อยากกินพอดีมีธุระที่จะต้องไปไปคุยงานที่เสม็ดนะคะก็เลยคุยกันว่างั้นพาแม่ไปด้วยพ่อไปนอนโรงพยาบาลสองวันกลับมาเราก็ไปรับพ่อกลับบ้านเราก็ยังงงๆอยู่เลยว่า อ่ามัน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  มันไม่น่าจะไปถึงตรงจุดนั้นนะคะเราไม่อยากให้เขากังวลใจ หรือทุกข์ใจนะคะ อีฟก็ได้แต่บอกเขาว่าถ้าพ่อเหนื่อย ก็ขอให้พ่อพักเลย แม่ก็พูดเหมือนกันว่าเออพ่อไม่ต้องห่วงนะอะไรเงี้ยเรา พวกเรารักพ่อมากที่สุดเลย แล้วก็เขาก็ค่อยๆ ค่อยๆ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 หลับไป
หนูอยากเจ็บแทนพ่อ สายทุกอย่างที่พ่อใส่หนูรู้ว่าพ่อเจ็บหนูอยากเจ็บแทน
แนทณัฐชาเปิดใจทั้งน้ำตาหวังให้คุณพ่อร็อกเกอร์แหลมมอริสันหายกลับมาเป็นปกติในเร็ววัน หลังพ่อแหลมถูกหามส่ง ไอ ซี ยู เพราะมีอาการช็อกไม่ตอบสนอง แพทย์วินิจฉัยติดเชื้อในกระแสเลือด โดยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นผลจากอุบัติเหตุ ล้มในห้องน้ำก่อนหน้านี้หรือเปล่าค่ะ
หนูอะ มีความเชื่อ ว่าพ่อหนูสู้แล้วก็ จะกลับมา
ล่าสุดแพทย์อนุญาตให้แหลมมอริสันออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาตัวที่ห้องพักฟื้นได้แล้ว เนื่องจากร่างกายตอบสนองการรักษาเป็นอย่างดี แต่ยังต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมอ คาดว่าอีกไม่นานก็จะกลับมาดีดกีตาร์ร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังกันอีกแน่นอนค่ะ พึ่งกฎหมายให้จัดการไปเมื่อสัปดาห์ก่อนกรณีถูกแฟนนางงามกลุ่มหนึ่งพาดพิงด้วยคำหยาบคายและไลฟ์บูลลี่เรื่องพฤติกรรมและรูปร่างค่ะล่าสุดนางงามสาวฟ้าใสปวีณสุดาก็เผยว่าคู่กรณีสองรายดังกล่าวยังไม่ได้ติดต่อมาเป็นการส่วนตัวย้ำขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดยอมรับเสียใจที่ออกมาปกป้องตัวเองช้าไปทั้งที่ควรทำตั้งแต่ถูกโจมตีช่วงแรกๆเมื่อเกือบสองปีก่อนค่ะ
นิสัยไม่ดีในเรื่องของไม่มีวินัยในเรื่องของเอ่อเป็นนางงามลวงโลกตอนแรกอ่ะคือเราตั้งใจว่าเราอ่ะจะออกมาเขียน แต่ตอนนั้นคือตอนนั้นนะคะเรายังอยู่กับผู้ใหญ่อยู่แล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเอง เราก็เชื่อใจผู้ใหญ่แต่กลายเป็นว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ทำอะไรณตอนนั้นค่ะหนูคิดว่าถ้าเกิดสมมติหนูลุกลุกขึ้นมาแล้วก็เอาหลักฐานทุกอย่างอ่ะมากองตั้งแต่วันนั้นอ่ะเราจะไม่เป็นอาการแบบเกือบเป็นโรคซึมเศร้า เราจะไม่มีจุดที่เรา fail เราจะไม่มีจุดที่แบบว่าเราจะหายไปจากวงการนิดนึง กว่าหนูจะก้าวข้ามมันมา มันเจ็บพอสมควร ก็ไม่อยากให้คนอื่นเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน
วงการบันเทิงระส่ำเจอโอมิครอนบุกล้อมอีกครั้งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาคนบันเทิงประกาศติดเชื้อกันรายวันคุณแม่ลูกสองหน่อยบุษกรโพสต์ภาพยาพร้อมแคปชั่นในที่สุดแม่ก็ไม่รอดถัดมาอีกสองวันพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุก็แจ้งผล อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นบวกตามมาด้วยเจ้าหญิงวงการบันเทิงแอนทองประสมและหนุ่มเกรทวรินทร์ก็พบเชื้อโควิดเช่นกันโดยก่อนหน้านี้ปรากฏภาพทั้งหมดไปร่วมทานข้าววันเกิดกับคนรู้จักมาด้วยกันค่ะฟ้าพระเอกตีหล่ออเล็กธีรเดชก็แจ้งพบเชื้อโดยทำการรักษาแบบ home isolation และคุณพ่อหน้าเด็กมอสปฏิภาณก็แชร์ประสบการณ์ติดโควิดยกครอบครัวตั้งแต่ช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาโดยตอนนี้หายดีกันแล้วทุกคนค่ะขณะที่สองนางเอกหยาดทิพย์ราชปาลและเปรี้ยวทัศนียาก็ตรวจพบเชื้อโควิดเป็นรอบที่สองนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นใหญ่อย่างจอห์นนี่แอนโฟเน่นักแสดงสาวน้ำฟ้าธัญพัฒน์บูมสุภาพรและป๊อปถากูลเจเจตรินส้มมารีกิตรีแมนดาวโต้งทูพีอินบุรกันนัทวงเคลียร์ต่างก็พบเชื้อโควิดโดยทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการรักษาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวคุณแตงโมหน่อยดีกว่านะครับ คือเมื่อคืนนี้เนี่ยแก๊งร่วมสปีดโบ๊ทของคุณแตงโมนะครับก็ได้ให้ปากคำกับเจ้าที่สภ.เมืองนนทบุรีนะครับ เมื่อคืนนี้นานกว่า สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก่อนที่จะออกมาเปิดใจกับสื่อพร้อมทั้งน้ำตาครับ
แล้วผมขอความเห็นใจ ผมเสียเพื่อนคนหนึ่งที่หายไป ตอนนี้ผมอยากจะขอทุกคนนะครับ ตั้งจิต ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ให้หาเพื่อนเจอ ผมขอให้ทุกคนเห็นใจกับเจตนาที่พวกเราไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น ขอขอให้ทุกคนเห็นใจด้วยว่า
โอเคจ้ะ โอเคนะขอบคุณมาก
มีอะไรอยากจะบอกกับแตงโมหน่อยนึงไหม
ให้โมกลับมา
เหตุการณ์ครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่เนาะ
ขอบคุณมากไปต่อไป
ขอบคุณนะคะ
ขอโทษช่วยกันหาด้วยครับ
ขอบ
ปอตนุพัฒน์เพื่อนร่วมสปีดโบ๊ทของแตงโมภัทรธิดาร่ำไห้กลางวงสัมภาษณ์หลังเจ้าตัวพร้อมด้วยกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมและเพื่อนชายหญิงรวมทั้งหมดห้าคนเขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีนานกว่าสี่ชั่วโมงค่ะโดยปอยืนยันไม่ได้เป็นคนขับเรือตอนเกิดเหตุและไม่ได้หนีหายหรือเลี่ยงการให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่เพราะขับเรือวนหาเพื่อนนานกว่าสี่ชั่วโมงก่อนกลับไปตั้งสติและพร้อมเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่โดยเล่าว่ากลุ่มเพื่อนนัดมาเจอกันแล้วพากันไปลงเรือทานอาหารที่ร้านในจังหวัดปทุมธานีจากนั้นก็ลงเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไปสะพานพระรามแปดเพื่อให้แตงโมถ่ายรูปกระทั่งถึงจุดเกิดเหตุที่แตงโมพลัดตกหายไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
คุณโมอะ จับขาคุณแซนเพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือแล้วยืดขาออก คุณโมอะ จับขาคุณแซนไว้ แล้วคุณโมอะ นั่งปัสสาวะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลจากคุณแซน หลังจากนั้นน่ะตอนที่คุณแซน คุณโมลุกขึ้นมาเนี่ย เสื้อเปียกน้ำ แล้วก็จังหวะนั้นน่ะคุณแซนก็มีการเหมือน เหมือนจังหวะน่าจะเป็นเหมือนโดนคลื่นนะครับทำให้จังหวะนั้นพลัดตก แต่ตอนที่ตกไม่ใช่ตกแล้วหายเลย คุณแซนบอกว่า ตกเสร็จแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับ ด้านข้างเรือ แล้วก็ตกลงไปคุณแซนตะโกน ว่าอีโมตกน้ำ คนที่นั่งติดกับคุณโมเนี่ยชื่อคุณจ๊อบ คุณจ๊อบก็บอกว่า พี่หยุดเรือ โมตกน้ำ เราก็หักเรือครับ กลับไปหาโมทันที แต่สิ่งที่เราเกิดขึ้นคือ เราไม่เห็นโม เรา เราวนอยู่ตรงนั้น
ใจเย็น
เราวนอยู่ตรงนั้น หลายชั่วโมง เราพยายามทำทุกอย่างที่ที่ทำได้ครับ
เราทันได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือไหมคะ
เราเรา
จากน้องโม
เราไม่ได้ยินเลยครับเรามีลำโพงใหญ่สี่ตัว เราเปิดเพลงเนี่ยถามว่าคนตกไปเราได้ยินเสียงผมบอกเลยว่า ยากมากครับ
รวมถึงมีการดื่มไวน์กันตั้งแต่ออกจากร้านอาหารซึ่งหลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ได้ให้ทุกคนตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดและแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่ก็ไม่พบทั้งสองอย่างโดยการสอบปากคำครั้งนี้สอบในฐานะพยานส่วนเรื่องใครผิดใครประมาทต้องดูรายละเอียดอีกทีค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็น ผู้ประกาศข่าวแล้วก็คนที่ติดตามข่าวนี้มานะครับผมต้องบอกเลยว่าผมเครียดแล้วก็ทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวนี้นะครับก็สิ่งที่เห็นตรงกันเนาะก็คือขอให้คุณแตงโมเนี่ยปลอดภัยนะครับ หายใจหายคอหน่อยนะฮะ ไปต่อดีกว่านะครับหนุ่มพุทธิชัยครับกับจุ๋ยวรัทยาเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยถ้าได้ติดตามนะเขาก็อยากจะให้มีทายาทเนาะแบบว่าเออเมื่อไหร่จะมานู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยหนุ่มพุฒเขาได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าโอ้โหทำทุกวิถีทางแล้วนะฮะสงสัยตอนนี้เนี่ยต้องพึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วครับ
ยังไม่ละทิ้งความพยายามในการมีลูกค่ะสำหรับคู่รักสุดหวานพุฒพุทธิชัยกับจุ๋ยวรัทยา ที่แม้จะใช้ชีวิตคู่กันมา สี่ ปี แต่ก็ยังไม่มีวี่แววมีเบบีตัวน้อย โดยพุฒเปิดใจทุกวันนี้ล้มเลิกทฤษฎีทั้งหมด หลังพึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่เห็นผล ขอปล่อยใจสบายๆหากพุฒจูเนียร์มาเมื่อไหร่คงเป็นเพราะดวงล้วนๆเลยละค่ะ
เรื่องน้องก็ทยอยทยอยทำไปเรื่อยๆส่งเซ็นเซอร์อยู่ฮะตอนนี้
เออ เออ ๆ เน้น เน้นถี่ เน้นถี่เนาะ
ครับครับ ก็ลุ้นลุ้นกันไปฮะถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่ก็ก็ว่ากันแรกๆก็นับครับหลังๆก็ไม่ต้องนับแล้วครับ
เออๆ อืม เออๆ
ครับผมก็อยู่ที่ดวงว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ก็
เออ
ก็เป็นไปตามนั้นดีกว่าครับ
เหลือ อะไรงี้
มีทางแพทย์ด้วยครับทุกวันนี้ก็มีทางแพทย์เข้ามาด้วยครับใช่ครับ
เออ ไม่ ไม่เหนื่อยใช่ไหมพี่พุฒ เพราะว่าเราก็ยังแบบปึงปังทั้งคู่ อะไรเงี้ย
มันสบายๆแล้วอะมูมาหมดแล้วครับมูทุกที่ที่เขาบอกว่าน่าจะช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ก็รอ รอท่านให้
ก็รอท่านให้
เออ
ต่อไป
เออ
ครับผม
ส่วนเรื่องที่แฟนละครถามถึงผลงานการแสดงของคุณภรรเมียจุ๋ยวรัทยา หนุ่มพุฒยืนยันแทนเลยนะคะ ว่าจุ๋ยน่ะไม่ได้หันหลังให้งานหน้าจอ แต่เป็นเพราะยังไม่เจอบทที่ใช่จริงๆค่ะ
มีหลายคนถามเหมือนกันว่าเอ๊ะจุ๋ยไม่ไม่ไม่รับละครแล้วเหรอ
อืม
ผมว่าน่าจะมันน่าจะมีเวลาของมันบวกกับ
เออ
เขาน่าจะอยากเล่นบทอะไรที่เขาแบบ ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีบทที่มันท้าทายความสามารถเขาเข้ามาคิดว่าเขาก็น่าจะกลับมารับละครแล้วครับ
อืม อืม เออ แล้วถ้ามีบทโดนแล้วพี่จุ๋ยบอกว่า เฮ้ย พูดงั้นแบบเบรกก่อนนะเรื่องน้อง เดี๋ยวขอไปเล่นละครก่อน
ไม่มีปัญหาถ้ามันเป็นความสุขของเขาเราเราพร้อม support
โดยปีนี้งานละครที่สาวจุ๋ยนั่งแท่นผู้จัดและพุฒรับบทพระเอกก็เตรียมลงจอแล้ว แม้จะโดนโรคเลื่อนมานานแต่ศรีภรรยาก็ไม่เครียด เพราะได้ทำงานที่ตัวเองรักค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาเปิดเป๋าซุปตานะฮะกับเจ๊หวาหวานะครับวันนี้เป็นคิวของสาวสวยสาวแซ่บนะฮะที่ผมปลื้มตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะกรีนอัษฎาพรนะครับบอกเลยว่าเห็นเจ๊หวาหวาที่แบบดูมั่นๆนะฮะโอ้โหเจอกรีนไปมีหงอเหมือนกันนะครับเนี่ย
เปิดเป๋าซุปตา
เดี๋ยวเวลาไปประซุปตาแล้วค่ะอยู่กับกรีนอัษฎาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 รำนำของฉันค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
วันนี้ตบตบใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตบสิคะ แต่ว่าไหว้แม่สิลูก
กลัวจังเลยอะ
หยอกหยอกหยอกแกล้งแกล้งแกล้งค่ะ
อ่ะวันนี้กระเป๋าของรำนำเป็นยังไงบ้างคะ
นี่นะคะเอาจะหมุนทำไมอันนี้นะคะก็คือเป็นกระเป๋าแบบว่าเป็นกระเป๋าสานอะเป็นกระเป๋าแบบที่แบบ
เป็นไง
reuse ใช้ได้บ่อยๆเนี่ยกีจะชอบใช้กระเป๋าแบบนี้แล้วก็ใส่ของได้เยอะ
อ่าใช่ คือไม่ต้องเป็นแบรนด์เนมจ๋า
ใช่ใช่ค่ะเรามาดูข้างในเลยไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ได้อยากดูว่าอยากดูว่าสาวฮอตเขามีอะไรพกบ้างอ่ะโถ
ไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะทุกคนสิ่งที่ทุกคนต้องมีเลยก็คือกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์นะคะก็คือบัตรล้นมากหนึ่ง
เออ
จ้ะ
ความฮอตของเธออะวันหนึ่งพกกี่บาทล่ะที่อยากรู้ไง
อ๋อ บอกเลยทุกคน
เพราะว่างานเยอะค่าตัวแน่น
ใช่
อืม
อะทำไมมีแต่
มีแต่บิลเหรอคะ มีแต่บิลและใบเสร็จนะคะคุณ
ไม่มีตังค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่พกเงินกันแล้วโควิดเขาก็ใช้บัตรใช้สแกนเอานี่เขาไม่พกกันแล้ว
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ใช้บัตรเออ คุณผู้ชายเขาช่วยจ่ายไงไม่ต้องเสียเงิน
ไม่ไม่ค่ะเราจะแชร์กันเราไม่ให้ผู้ชายจ่ายเรายืนได้ด้วยลำแข้งของเราเองค่ะนี่
อุ้ยแต่เราว่าสวยจังเลยชิ้นต่อไปค่ะคุณขา
ค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นเหมือนกระเป๋าใส่ตังค์นะคะอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะตังค์อ่ะแต่เปิดก่อน
อ่า
อุ้ยนี่ไง
เธอรวยแล้วไปกี่บาทคะ
อุ้ยมีอยู่ห้าบาททุกคน
ห้าบาทขาดตัว
ใช่ค่ะตัวห้าบาทอ่าแล้วก็กินจะฮอตมากเวลาเข้าห้องน้ำเพราะฉะนั้นกินก็จะต้องมีสองสิ่งนี้ค่ะแต่นี้ใช้ไปแล้วก็จะเป็นแบบว่ากระดาษทิชชู่เปียกสำหรับแบบใช้แทนน้ำได้เลยแล้วอันนี้ก็เป็นแบบ
อ่า อ่ามันสำคัญ
ที่รองเพราะเราเป็นผู้หญิงเนาะมันก็ต้องมีที่รองเพราะว่ากินเป็น feel แบบว่า ไม่เบากินจะมาแบบหนักอย่างเดียวเลยค่ะอืม
คือ
ถ้าใครรู้
หนักหน่วงเลยชีวิต
ใช่เพราะฉะนั้นกินต้องพกตลอด
คือต้องพกตลอดเลย
ใช่ทำความสะอาดก่อนฉีดแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็เช็ดกระดาษทิชชู่แล้วก็วางด้วยอันนี้อะไรอย่างนี้
หลายขั้นตอนนะครับคุณขาก็เลย
ใช่ใช่ค่ะ
เรียกว่าถ้าเกิดปวดมากนี่คือไม่ทัน
แล้วก็ <laughs>
<laughs> เพราะเธอต้องค่อยๆลองทีละชิ้นทีละชิ้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะชิ้นต่อไปค่ะคุณขา
อันนี้นะคะเอาเอานี้ลงมาเลยละกัน มันต้องคู่กันแอลกอฮอล์นะคะอันนี้ต้องมีนะคะว่าฉีดมือเสร็จแล้วเนี่ยมือแห้งก็ต้องตามด้วยครีมทามือค่ะอืมใช่
อ๋อเขามีมี detail
ใช่ใช่ต้องมีเพราะว่ามือแห้งมากทุกคนเอามือมาจับหน้าเนี่ยนึกว่าอะไรแบบสากสากหน้ามากอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีใช่เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันเหมือนแบบบางยี่ห้อเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าเปอร์เซ็นต์มันสูงใช่ไหมพอฉีดมือแล้วมันก็แบบ
อ๋อก็ต้องมี อ่า ใช้ไม่ได้
แห้งอ่ะมันแห้งมาก
มันสำคัญนะเธอช่วงนี้เนาะ
ใช่ใช่
โควิดได้หมดนะคะต้องรีบนะคะต้องมีทุกคน Okay.
ใช่ค่ะเสร็จแล้วเนี่ยทำให้รอยสักของเราเนี่ยยังคงอยู่ได้ด้วยนะคะรอยสักเส้นวาสนาของกินนะคะเขาจะได้มีกินจะได้มีวาสนาเยอะๆไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวนะคะแต่อยาก present นิดนึง
ใช่ค่ะไม่มีอะไรแล้วก็มีอันนี้กุญแจรถนะคะกุญแจรถ
กุญแจรถนะคะขาดไม่ได้
ใช่ค่ะอ๋อแล้วก็
ถ้างั้นอดกลับค่ะ
ใช่อันนี้ก็สำคัญค่ะกินก็จะมีลิปพกลิปแบบเน่าๆง่ายๆของกินค่ะเป็นลิปมันเองลิปบาล์มธรรมดาใช่อันนี้ก็แบบลิปสีนิดหน่อยอะไรอย่างงี้
อ่า ต้องเป็นสไตล์ไหนสีของรำนำแล้วต้องเป็นสไตล์ไหน
จริงๆก็เป็นกินจะเป็นสีแบบสีออกนูดๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีนูดๆเห็นไหมเออจะไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดมาก
อืม อ่า เบาๆธรรมชาติธรรมชาติ
ใช่เบาๆแบบผู้ชายชอบกรุบ
คนไหนชอบคะ
อืม มี คนเดียวล่ะค่ะ
อุ้ยแต่ละว่า
เอ้ย <laughs> แล้วก็
ต่อไป
ชิ้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นอ้าว พกมาตลอดเลยค่ะทุกคนใช่ค่ะพี่หมอถูกต้องค่ะแต่ว่าห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ว้ายตายแล้วค่ะอ๋อนี่คือพกมาขาย ตอนนี้ผลงานเธอผลงานเธอหลังจากรำนำแล้วมันจะมีอะไรแซ่บอย่างต่อเนื่องไหม
เดี๋ยวจะมีโฉมโฉดค่ะโฉมโฉดเล่นกับพี่สนนะคะแล้วก็จะมี Club Friday เล่นกับคุณก๊อตจิรายุค่ะ
อุ้ยตายแล้วว่าติดตามกันได้เนาะ
ใช่ติดตามกันได้นะคะทางเอ
โอเค
ไอ เอส Play ค่ะ
เลิศโอเควันนี้ขอบคุณกรีนมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาตามติดเรื่องของคุณแตงโมต่อเดี๋ยวนะฮะต้องบอกว่าเป็นเวลาเกือบกว่า สามสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับที่ทั้งทางเจ้าหน้าที่ทหารเรือตำรวจน้ำรวมไปถึงอาสาสมัครกู้ภัยนะครับหลายร้อยชีวิตเลยนะฮะที่กำลังค้นหาตัวแตงโมภัทรธิดานะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศนะครับในการค้นหาช่วงเช้าวันนี้และตลอดคืนที่ผ่านมามาให้ชมกันครับ
คืบหน้าล่าสุดภารกิจค้นหาแตงโมภัทรธิดาที่พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาราวสี่ทุ่มคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและเจ้าหน้าที่รวมถึงอาสาสมัครกู้ภัยกว่าร้อยชีวิตระดมกำลังค้นหาทั้งใต้น้ำและผิวน้ำมาตลอดทั้งวันทั้งคืนกระทั่งเช้าวันนี้ระดับน้ำขึ้นสูงเจ้าหน้าที่จึงได้ยุติการดำน้ำค้นหาใต้น้ำแต่เปลี่ยนมาค้นหาระดับผิวน้ำแทนโดยเจ้าหน้าที่ย้ำว่าการให้ข้อมูลของกลุ่มเพื่อนแตงโมที่ไม่ชัดเจนทำให้ค้นหาได้ยากลำบากหากชัดเจนตั้งแต่แรกจะทำให้ภารกิจค้นหาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งเช้าวันนี้นายดายศเดชจบพี่ชายของแตงโมได้ลงเรือร่วมกตัญญูไปขอขมาพระแม่คงคาให้ช่วยเปิดทางให้แตงโมได้กลับคืนสู่อ้อมอกครอบครัวด้วยค่ะ ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ได้ออกเรือค้นหาตามจุดต่างๆโดยใช้เครื่องโซน่าตรวจหาวัตถุใต้น้ำแต่ก็ยังไม่พบแตงโมค่ะ ด้านต่ายสายธารเผยการดำน้ำช่วงกลางคืนมีอุปสรรคหลายอย่างทั้งกระแสน้ำที่กำลังขึ้นและความเย็นของน้ำทำให้เจ้าหน้าที่เป็นตะคริวต้องสลับกันดำน้ำสำรวจท่ามกลางความมืดและต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนตลอดเวลา
แผนมันเปลี่ยนตลอดเวลา มันเปลี่ยนเหมือนตามเปลี่ยนตามทิศทางลมเปลี่ยนตามกระแสของน้ำ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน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 มีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกค่ะแต่น้ำมันมันเย็น แล้วมันทำให้เกิดเป็นตะคริว ถ้ากระแสน้ำมันแรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ค่อนข้างที่จะอันตราย เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเขามองไม่เห็นอยู่แล้ว
ขณะที่อดีตสามีโตโน่ภาคินพร้อมผู้จัดการส่วนตัวและอู๊ดเป็นต่อก็เดินทางไปยังท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเพื่อลงเรือร่วมกับทีมกู้ภัยช่วยค้นหาแตงโมด้วยอีกแรงค่ะ ส่วนแฟนหนุ่มคนปัจจุบันเบิร์ตและโมอามินาเพื่อนสนิทปักหลักรอติดตามข่าวด้วยสีหน้ากังวลและเคร่งเครียดอยู่ที่ท่าเรือพระรามห้า อีกทั้งยังมีออสเชียงใหม่ผู้ใหญ่ที่แตงโมเคารพรักและสนิทมานานร่วม ยี่สิบ ปี บินจากเชียงใหม่มาจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอแตงโมน้องรัก ย้ำไม่หมดหวังเชื่อว่าน้องต้องกลับมาหาพี่แน่นอนค่ะ
จุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก่อนขอให้เปิดทางว่า ว่าเออขอให้เจอ ขอให้เจอขอให้สื่อสารถึงน้องโมอะไรอย่างเงี้ยว่าว่าขอให้รับรู้ว่าพี่อะมานะ มามาเจอกันหนูต้องปรากฏตัวต้องออกมาเจอกันจะมารูปแบบไหนก็ตามแต่ขอให้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยน้องโมก็เป็นลูกรักของพี่พี่เซงพี่เออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นลูกรักของพวกพี่อย่างเงี้ยเออก็ก็ ก็ ก็เนี่ยมันผูกพันผูกพันทุกช็อกช็อกเลยอ่ะอืม แต่อย่าลืมว่าเรายังมีความหวัง คือ เรายังไม่เจอเราต้องมีความหวัง เพราะเรายังไม่เจอ เนาะกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือความหวังถึงแม้ความรู้สึกของเราจะเป็นศูนย์แต่เรายังมีความหวังอย่าลืมนะว่าต้องมีความหวัง
ซึ่งออสเชียงใหม่ยังเผยอีกว่าเอสุภชัยก็เป็นห่วงแตงโมอย่างมาก พร้อมส่งกำลังใจและคอยติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาค่ะ
เราก็ยังไม่หมดหวังเช่นกันนะครับยังไงก็ขอให้พบเจอโดยเร็วที่สุดแล้วกันนะฮะส่วนตอนนี้ครับเบรกสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อครับ
เมาท์มอย ซอยเก้า หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ สี่โมงเย็นวันนี้ห้ามพลาด Nine Theater ช่วงเวลาหนังดีดูเพลิน ขอเสนอภาพยนตร์โรแมนติกดราม่าแอคชั่นผจญภัย เรื่องปาฏิหาริย์รักต่างพันธุ์นำเสนอเรื่องราวความลับแห่งสายเลือด สู่แรงปรารถนาข้ามสายพันธุ์นำแสดงโดยติ๊กเจษฎาพรพลอยจินดาโชติเอพศินแล้วก็อีกเพียบ ห้ามพลาด สี่โมงเย็นวันนี้ทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ เลยจ้า
หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังไงใครที่ยังติดตามสถานการณ์ของการค้นหาคุณแตงโมเนี่ยก็สามารถติดตามได้ที่สำนักข่าวไทยนะครับที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะครับแล้วก็ Facebook ไนน์ Entertain ด้วยนะครับ